สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมรอตุลา เล่าสู่กันฟังกับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชม เคยเห็นหนังสือ ชื่อนี้ไหมครับ ดูที่จอภาพเลยครับ ประวัติสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีจากบันทึกของมหามาตรี พระยาทิพโกษาหรือสอนโลหนันท์ครับ ผู้ที่ชื่นชอบและสะสมหรือบูชาพระสมเด็จพระระฆังส่วนใหญ่แล้ว ต้องทราบครับหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้ ผู้แต่งเนี่ยครับ ผู้แต่งหนังสือเนี่ยครับ คือมหามาตรีพระยาทิพโกษาเนี่ยท่านแต่งไว้ตั้งแต่ปี 2473 ครับ 2473 ครับ แต่เล่มนี้ครับ มีการพิมพ์ และผมได้มานี่คือในปี 2525 ครับเป็นการตีพิมพ์อีกครั้งหนึ่ง หนังสือเล่มนี้มีความสำคัญอย่างไรครับ เท่าที่ผมพยายามค้นคว้านะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ประวัติของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตครับน่าจะเป็นเล่มแรกๆเลยครับของเมืองไทยที่มีการเขียนบันทึกไว้เป็นหนังสืออย่างชัดเจนครับ และหนังสือเล่มนี้ครับจากผู้แต่งท่านนี้ครับ กลายเป็นเรื่องที่คนในยุคนี้นะครับที่ได้พบเห็นเนี่ย ยึดถือกันเป็นตำราที่ถือว่าเป็นประวัติของสมเด็จโตครับ ผมครับ จะพาท่านวิเคราะห์หนังสือเล่มนี้ครับ ว่า ผู้แต่ง ทำหนังสือไว้เพื่อวัตถุประสงค์ใด ผมยืนยันกับท่านผู้ชมตรงนี้ว่าผู้แต่งเทิดทูนบูชาและศรัทธาสมเด็จพระพุฒาจารย์โตเป็นที่สุดครับ ท่านมีเจตนาบริสุทธิ์ เรื่องที่ลงในหนังสือนี้ มาจาก ที่ใดบ้าง เรื่องราวต่างๆนี้เป็นอย่างไรบ้างผมจะต้องพาท่านผู้ชมมาวิเคราะห์ครับ ให้ท่านทราบว่า มีคนในยุคนี้ เข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกและนำมายึดถือว่าเป็นเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ได้อย่างไร เรื่องราวใดจะเป็นเรื่องจริงที่ควรเชื่อหรือไม่เราต้องวิเคราะห์ครับแม้กระทั่งองค์พระเองครับ องค์พระองค์ใดจะเป็นพระแท้ต้องดูจากองค์พระครับ อย่าไปฟังเรื่องเล่า อย่าไปฟังว่าเจ้าของเป็นใครประวัติความเป็นมาของเจ้าของนั้นเป็นอย่างไร ท่านต้องวิเคราะห์ครับ วิเคราะห์ด้วยเหตุผลที่มันควรจะเป็นครับ สำหรับภาพองค์พระที่โชว์เนี่ยครับองค์นี้ครับ หน้าโหนงอกครุฑหรืออกครุฑสินบาทครับส่วนองค์นี้ เป็นกรุวัดบางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่ครับทั้งสององค์เป็นพระกรุวัดบางขุนพรหมครับ ผมนำพระสวยๆมาแสดงให้ท่านได้ชมกัน สังเกตไหมครับพระที่ผมแสดงเนี่ยจะสวยงดงามครับ ส่วนผมจะมาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังเมื่อใดนั้นต้องรอก่อนครับ คงจะต้องเป็นช่วง ท้ายๆของคลิปวิธีดูพระสมเด็จระฆังนั่นแหละครับ ถ้าผมลืมครับ ขอให้ท่านผู้ชม ทวงถามครับด้วยวิธีการ พิมพ์ในข้อความคอมเมนต์ในคลิปใดก็ได้ครับ ผมจะทราบและผมจะต้องมาวิเคราะห์ ว่าแท้จริงแล้วหนังสือเล่มนี้ เรื่องราวนั้น เป็นอย่างไรครับสำคัญมากครับผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ สำหรับองค์พระผมจะให้ดูใกล้ๆครับเดี๋ยวจะกลายเป็นใจจืดใจดำ เดี๋ยวสักครู่นะครับ หาชมยากครับ ในคลิปวิธีดูพระสมเด็จระฆังจะต้องมีกล่าวถึงเรื่องกรุวัดบางขุนพรหมแน่นอนครับ ซ้ายมือท่านผู้ชมครับภาพพิมพ์ใหญ่ขวามือหน้าโหนกอกครุฑหรืออกครุฑเศียรบาทนี่แหละครับ กรุวัดบางขุนพรหมครับ ในยุคนี้ครับ ช่องทางที่ท่านจะรับชมว่าวิธีศึกษาพระสมเด็จระฆังนั้นมีมากมายครับมีผู้นำเสนอมากมายครับ น่าสนใจหลายช่องครับหลายช่องทางครับ ท่านผู้ชมจะมีทางเลือกมากมายครับ ผมยืนยันว่าเป็นเพียงทางเลือกทางหนึ่งเท่านั้นครับและสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ย ผมไม่ได้ ยืนยันกับท่านผู้ชมว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องที่สุดครับ ผมย้ำกับท่านผู้ชมมาโดยตลอดว่า ท่านฟังแล้วท่านต้องคิดเองครับ ท่านต้องใช้เหตุผลที่ท่านคิดได้นะครับ ตัดสินใจด้วยตัวท่านเอง ถ้าท่านเห็นว่าดีท่านก็เชื่อครับเห็นว่าไม่ดีท่านก็ปล่อยผ่านครับ ถ้าไม่ชอบก็จากกันไปด้วยความเมตตาท่านก็ไปชมช่องอื่นครับ ผมก็นำเสนอของผมต่อไปครับ จริงไหมครับ ขอบพระคุณทุกท่าน ที่รับชมครับ อย่าลืมนะครับถ้าผมลืม ทวงผมด้วยครับ สวัสดีครับ